โอ้โหดูไม้ประดับของเราฮะ ม่านเคราฤาษี สวยงามนะนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายอยู่กับธรรมชาติได้ดี ไม่ได้ต้องการน้ำอะไรมากมาย สามารถปลูก แขวนได้สบายๆ ดูแสงยามเช้า สวยงาม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ยามเช้าเช้า กาแฟสักแก้วนะ เมื่อคืนหลายๆที่ฝนคงตกหนักกันนะ แต่ว่าสัตหีบของเราเมื่อคืน มานิดหน่อย มาปรอยๆพร้อมกับลม แล้วก็หายไปนะ ดินไม่พอชุ่มชื้นเลยฮะ ก็ถือว่าเป็นฝนที่ น่ากลัวสำหรับต้นไม้นะ มาแบบฉาดเดียวหน่อยๆ อาจจะเป็นฝนกรดทำให้ ไม้ที่มีใบอ่อนแอเนี่ย สามารถเสียหายได้นะ ใครที่มีไม้ประดับเช้าๆ ก็รีบรดซะ ล้างเอาฝนกรดออกนะไม่งั้น ใบอาจจะมีใบไหม้ใบเน่า เสียหาย แต่ของน้าเล็กทนทานดีฮะไม่ต้องกลัวอยู่ธรรมชาติสบายๆ นี่วันนี้สวยงามด้วย เคราฤาษี ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายดูแลง่าย แขวนไว้ไม่รดน้ำก็ได้นะ สัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์รดน้ำทีก็ยังได้ ของน้าเล็กนี่ปล่อยไว้เป็นเดือนได้เลยสบายสบาย นี่แหละครับไม้ประดับที่ถือว่าสวยงามอีกอย่างหนึ่งก็คือ เคราฤาษีเนี่ย ก็เป็นไม้ที่ถือว่า ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะ แขวนในที่โล่งๆให้ลมพัด โกรกสบายๆนะ แล้วก็โดนแสงด้วย นี่แหละ สวยงามฮะนะ แถมเครื่องปลูกเขาก็ ถือว่าไม่ต้องยุ่งยากอะไรอะไรก็ได้ฮะ เป็นกระถางคว่ำก็ได้นะเป็น ไม้ ลูกไม้ต่างๆก็ได้นะ แถวนี้เรามีพวกลูกไม้เยอะนะ อันนี้ลูกตีนเป็ดน้ำนะ ส่วนตัวนั้นก็คือ ฝักของสำโรงนะ ก็คืออะไรก็ได้ที่อยู่ง่ายๆแถวนี้บางคนก็กาบมะพร้าวอะไรก็ได้ อยากสวยงาม การแขวนการ ตกแต่งก็มีหลากหลายแล้วแต่ว่าเราอยากจะทำ หรือบางคนก็ทำเป็นม่านก็ได้สวยๆ เห็นไหม ถ้าเรารดน้ำเนี่ยเขาก็จะเขียวนะแต่ถ้า ไม่ได้รดน้ำนานๆก็จะแห้งออกขาวๆ ไม่ตายฮะ พวกนี้เหมือนเขามีรากอากาศพร้อมที่จะ ดูดซับเอา ไอน้ำในยามค่ำคืนก็ได้หรือว่าเวลาฝนตกอะไรเนี่ยเขา ดูดซับได้ ใครที่บอกว่าเลี้ยง เคราฤาษีแล้วตายเนี่ยก็ ต้องพิจารณากันหน่อยนะ เนี่ย ใส่หนาๆก็สวยเลยนะ เนี่ยเวลาโดนแสงแสงสาดส่องมาเนี่ยโอ้โห มันสวยงามฮะ เนี่ยน้าเล็กชอบเอาไปจัดเป็นสวนป่านะสวย ก็ทำเป็นสวนแขวนใช้ เนี่ยล้อ กงล้อของจักรยานเก่า ให้ลมพัดโบกหมุนได้สบายๆ เดี๋ยวพาไปดู อีกที่หนึ่งเป็นพัดลม อันนี้ฝาพัดลมคว่ำ ก็เกี่ยวไปนะอยากจะเกี่ยวทรงคว่ำก็ได้ ทรงหงายก็ได้แล้วแต่ฮะ แล้วแต่เราจะจินตนาการอยากจะทำ นี่ อันนี้อยู่ด้านนอกด้านในเราอาจจะ ใส่ มีกระถางต้นไม้อีก ชนิดก็ได้นะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แล้วแต่จินตนาการนะปลูกไม้เนี่ยมันอยู่ในจินตนาการเลย เห็นแล้วมันมีความสุข หรือไม่มีอะไรเกาะนี่ก็เนี่ย เง่าไผ่นี่ก็ แขวนได้แล้วก็หา เนี่ยมาพาดพาดเขาก็อยู่ได้นะ เนี่ยเขาก็เลี้ยงไว้อย่างนี้แหละ เนี่ยก็พามาชมวิธีการ เลี้ยง เคราฤาษีนะ ที่สำคัญก็คือ ได้รับแสง แล้วก็ลม โกรกลมโปร่งได้อย่าปล่อยให้ ไปในที่อับแสงอับชื้นนะ อับลม พวกนี้ไม่สวยไม่งามแน่นอนนะ แล้วก็ รดน้ำได้ก็ยิ่งดีนะ เช้าละครั้งหรือว่า สองสามวันครั้งก็ยังได้ ไม่ต้องไปกลัว การใส่ปุ๋ย ก็ใส่ปุ๋ยพวก อย่างปุ๋ยเกล็ดที่ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นทางใบได้นั่นแหละ ง่ายๆโรคหรือแมลงไม่ต้องห่วงฮะไม่มีอะไรมาวุ่นวายเขาเลยนะ พวกเพลี้ยพวกไรแดงอะไรก็ไม่เห็นมีปัญหาเรื่องโรคเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย นี่แหละมุมกาแฟของน้าเล็กนะก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะใครที่ จิบกาแฟนะอยากจะ ฟังเรื่องราวดีๆนะก็สามารถเปิดฟังกันได้กับน้าเล็กหรือว่ามีข้อแลกเปลี่ยนอะไรก็ นะเม้นมาได้นะ คุยกันนะอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้น้าเล็กไปหาเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังก็ ทักมาได้เม้นมาได้ครับผม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ